rsv เนี่ยติดเชื้อที่ระบบทางเดินหายใจนะเป็นไวรัสร้ายอันตรายกว่าหวัดไอ้เจ้าเชื้อไวรัสเนี่ยค่ะจะติดต่อกันผ่านทางใดแน่นอนนะคะฝอยละอองน้ำมูกน้ำลายยกตัวอย่างเช่นเด็กนั่งเล่นด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าผู้ใหญ่ที่อาจจะแบบมีเชื้อนี้อยู่แล้วแบบคุณแม่เลี้ยงลูกอยู่บ้านขอบคุณคุณรักการ์ตูนนะคะเนาะแล้วแบบมาดูแลลูกมาหอมแก้มลูกนะคะฝอยละอองน้ำมูกน้ำลายอาจจะตกกระเด็นนะคะเนาะเข้ามาที่จมูกปากตาลูกหรือแม้กระทั่งเชื้อโรคต่างๆเหล่านี้เวลาที่แบบเด็กเขาเล่นด้วยกันเด็กก็คือเราจะไปควบคุมเขาก็ไม่ได้เนาะบางคนคือแคะขี้มูกบางคนคือแหย่เบ้าตานะคะเนาะแคะฟันแล้วดันอาจจะมีเชื้อเหล่านี้อยู่แล้วก็เอามาแปดเปื้อนนะคะของเล่นแล้วลูกเราก็ไปเล่นตามกันอีกนะคะเนาะและเด็กเวลาที่แบบเล่นอยู่ด้วยกันก็ควบคุมไม่ได้อีกนะคะเนาะสวมหน้ากงหน้ากากบางทีก็ไม่ได้สวมในเด็กบางคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยนำเอาเชื้อโรคนี้เด็กหยิบจับสิ่งของหรือว่าได้เชื้อโรคต่างๆมือก็เอามาเข้าปากอ้าวเชื้อโรคก็เข้าสู่ร่างกายลูกได้หรือแม่นะคะเลี้ยงลูกอยู่บ้านอ้าวดูแลลูกอยู่บ้านเฉยๆแต่ว่าป้าข้างบ้านนั่นนู่นนี่แวะเวียนมาหาลูกเราเราก็ไม่รู้หรอกว่าคนนั้นมีเชื้อหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะเนาะแล้วก็อาจจะนำพาเชื้อเนี่ยค่ะมาให้กับเบบีที่บ้านเราได้เห็นไหมคะมันก็เลยติดต่อกันได้ที่แบบค่อนข้างง่ายเลยผ่านฝอยละอองน้ำมูกน้ำลายหรือว่าผ่านสิ่งของที่มันมีเชื้อนี้แปะเปื้อนอยู่
สนับสนุนโดย Tinynose นะคะ เมื่อลูกเป็นหวัดน้ำมูกคลืดคลาดต้องนึกถึงสเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกเด็ก Tinynose นะคะ แล้วก็ทิชชู่เปียกสูตรน้ำเกลือนะคะของ Tinynose ค่ะ หากคุณพ่อคุณแม่นะคะ อยากจะสั่งซื้อนะคะ ผลิตภัณฑ์ของ Tinynose นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกเด็กและทิชชู่เปียกสูตรน้ำเกลือของ Tinynose นะคะ สามารถซื้อได้ที่ ถ้าจะซื้อที่ TikTok ของแม่โบนะคะ สามารถกดซื้อได้ที่
ที่ showcase หน้าช่องของแม่นะคะ
ถ้าจะเป็นน้ำเกลือนะคะคุณแม่ขาถ้าเป็นบ้าน TikTok นะคะสามารถกดสั่งได้ที่ Tiny Note Baby นะคะเนาะก็จะมีเอ่อ TikTok นะคะของ Tiny Note อยู่คุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะเข้าไปที่ Tiny Note Baby นะคะเป็นบ้านฟ้าถ้าเป็นแม่บ้านฟ้าอยากได้สเปรย์น้ำเกลือของ Tiny Note นะคะคุณแม่กดซื้อได้นะคะที่บ้านของ Tiny Note นะคะแม่โบแปะลิงก์ให้แล้วทางด้านบนนะคะคุณแม่ขา